สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตีพี่บีสวัสดีท่านัผู้ฟังครับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับก็
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม
เออวันนี้ก็มาพบกับทุกๆท่านในรูปแบบของเอ่อ
โอเค
work from home นะครับ
ครับ
การเอ่อ meeting นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ
อืม
วันนี้เราก็มาขออนุญาตมาพูดคุยแล้วก็พบกับคุณผู้ชม คุณผู้ฟังในรูปแบบนี้นะฮะ ก็ Thai League Office Podcast นะครับ
ครับ
อีกหนึ่งสัปดาห์ที่เรามาเจอกันนะครับ ก็เอ่อในเรื่องของข่าวข่าวที่มีมาตั้งแต่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เหมือนจะมีความคึกคักพอสมควรในเรื่องของการประชุมนะครับ แล้วก็เรื่องของฟุตบอลลีกอาชีพที่ตอนนี้เริ่มจะมีแนวทางชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
พี่นิกพี่บี
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ครับ ก็เมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับถ้าเอาในระดับลีกภูมิภาคนะครับ
ครับ
เอ่อ ก็มีการประชุมของคณะกรรมการศึกษาแนวทางการรวมลีกไทยลีกสามไทยลีกสี่นะครับครั้งที่สองหลังจากครั้งแรกเนี่ยเขามีข้อสรุปว่าจะ มีการยกเลิกการแข่งขันฟุตบอลรายการไทยลีกสามไทยลีกสี่ที่เตะมา
อืม
หนึ่งถึงสอง นัดนะครับบางโซนเตะหนึ่งนัดบางโซนเตะมาแล้วสองนะครับก็จะยกเลิกไปซึ่งวันวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยถ้า
อือฮึ
ถ้าลงในรายละเอียดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกำหนดรูปแบบการแข่งขันโควต้าของนักกีฬาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ซึ่ง น่าจะประชุมครั้งสุดท้ายไหมครับพี่บีหรือจะมีครั้งที่สามอีกในสัปดาห์หน้า
ของที่สามที่สี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับ ที่ที่คุณอนบสิงโตทองครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการ ศึกษาแนวทางนะครับ
อืม อันนี้ ถ้าเท่าเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือครั้งครั้งที่สองเนี่ยก็คือ มีมีความชัดเจนในเรื่องของโครงโครงสร้างแล้ว
อืม
แต่ทีนี้ในในส่วนของรายละเอียดอาจจะต้อง เอ่อมีการลงรายละเอียดกันต่อไปนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการ
ใช่
ประชุม อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็
อืม ครับ
น่าจะมีการแจ้งให้ทราบนะครับ แต่จริงๆก็คือตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือมีสองครั้งนะครับ
ครับ
ครับผม
อืม
ก็ ครั้งครั้งที่สองเนี่ยเราเราได้เรื่องของรูปแบบการแข่งขันนะเพราะว่าเขาจะแบ่งโซนย้อนกลับไปคล้ายๆกับลีกอ่า เขาลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองนะครับลีกเดิมเมื่อเมื่อย้อนไปสามปีที่ผ่านมาก็คือจะมีหกโซนนะครับ โซนที่เข้าร่วมการแข่งขันก็จะมีสิบสองถึงสิบสี่ทีมด้วยกันนะพี่ตี
ใช่ครับ
อือฮึ
ซึ่ง เขาก็จะแข่งกันในระบบลีกพบกันหมดนะครับแล้วก็จะเอาทีมอ่าที่ได้แชมป์ในแต่ละโซนเนี่ยเข้าไปอีกรอบหนึ่งรอบแชมเปี้ยนแชมเปี้ยน รอบแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่ง ในรายละเอียดครั้งที่สองเนี่ยผมผมว่าเขายังไม่ได้คุยในเรื่องของอ่าการสร้าง ระเบียบฉบับใหม่นะครับว่าเราจะใช้ระเบียบ โครงสร้างของไทยลีกสามเดิมหรือว่าเป็นระเบียบโครงสร้าง ที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่เลยนะครับรวมถึงโทษของนักกีฬาใน ในสองนัดแรกที่ผ่านมาครับพี่บีว่าเขาจะมีการคงโทษอย่างไรยกเลิกอย่างไรเนี่ยก็ผมก็ยังรอติดตามอยู่เพื่อที่จะเอามาทำงานในส่วนของอ่าการแก้ไขระเบียบแล้วก็เรื่องการ ติดโทษแบนที่ผมดูแลอยู่ ก็ก็ยังยังรอคำตอบครับ
ครับผมซึ่ง อ่าก็ก็ถือว่า มันก็มีความชัดเจนแต่ ใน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 เบื้องต้นนะครับรายรายละเอียดมันยังก็ต้องในส่วนของเรื่องนี้ก็ยังต้อง work กันต่อไปนะครับ ก็คือ
ครับครับ
เข้าข้อที่ทราบนี่ก็จะมีในส่วนของ
อืม
อ่าโควต้านะครับโควต้า อ่าต่างชาตินะครับสามคน นะครับ ซึ่ง อันนี้จะไม่มีโควต้าเอเชียละก็คือโควต้าเอเชียจะไปรวมอยู่กับโควต้าต่างชาติเลยนะครับแล้วก็
อืมครับ
อยู่ ยู ยี่สิบสามนะครับลงเล่น สองคนนะครับลงเล่นเป็นตัวจริงสองคนนะครับในเบื้องต้นซึ่ง
อืม
จริงๆโควต้าตรงนี้ก็ อ่า ต้องบอกว่าเป็นเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าในส่วนของโควต้าเยาวชนทั้ง ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยจะจะ ลงตัวที่จำนวนเท่าไหร่นะครับผม
อือฮึ
อืม ทีนี้พี่ตีถ้าเกิดผมไล่เป็นสูตรโควต้านะ
ครับ
อย่างไทยลีกนะครับก็จะเป็น สามบวกหนึ่งบวก infinity อาเซียนนะฮะ
อืม
อ่าของของไทยลีกสองก็เป็นสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง นะฮะ ส่วนของไทยลีกสามหรือชื่อชื่อลีกที่เขากำลังคิดกันเนี่ย พี่บีก็บอกมาแล้วก็จะเป็นสาม บวกหนึ่งถูกไหมฮะ มีต่างชาติหนึ่งคน อืมก็คือตัดตัดในเรื่องของ
อืม
อ่าหรือหรือเป็นสามเลยนะพี่บีผมผมฟังไม่ถนัด
เป็นเป็นโควต้าเอเชียเลยนะครับเอ่อจะไม่มีโควต้าเอเชียแล้วก็ไม่มีโควต้าอาเซียนเลยนะครับจะเป็นโควต้าต่างชาติล้วน
อ๋อก็คือเป็นเป็นสามเลยถูกอ่าต่างชาติสาม
ต่างชาติ
ๆใช่ครับ
อ่าโอเค
ใช่ครับ
ครับครับ
อืมอืมอืม ก็ผมว่า หลังจากที่ประชุมมาสองรอบก็เหมือนเหมือนในในที่ประชุมก็เริ่มจะมีทิศทางนะ ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
เริ่มที่จะเริ่มที่จะชัดเจนขึ้น หลายคนสงสัยว่าเอ่อ เสด็จน้ำเมื่อไหร่อะไรยังไงตรงนี้ พี่นิกพี่บีว่าไง ต้องรอศึกษาแนวทางกันอีกนานแค่ไหนอันนี้อันนี้หลายๆคนสื่อมวลชนเองก็ดีนะครับที่มีคำถาม แต่ว่า ถึงยังไงก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ยผมว่ามันมันมันก็เริ่มที่จะได้ได้ได้ความชัดเจนมากขึ้นแล้วล่ะ นะ เอ่อและนอกเหนือจากเอ่อตัวไทยลีกสามไทยลีกสี่นะครับที่จะกลับมาในชื่อใหม่และแนวทางใหม่เนี่ย เอ่อตอนนี้เนี่ย ก็ หลายๆคนหลายๆฝ่ายเนี่ยก็ก็เริ่มที่จะเอ่อ กลับมากลับมาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอยู่ใน back on track มากขึ้นโดยเฉพาะฝ่าย
อืม
พัฒนาผู้ตัดสินเองนะครับก็เริ่มที่จะกลับมาเอ่อ หรือฟื้นนะครับก่อนที่จะ เอ่อบางทีอาจจะลืมไปเอ่อแล้วก็มีแบบต้องพัฒนาศักยภาพสมรรถภาพกันต่อเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอ่ออีกเรื่องหนึ่งที่ที่ใครๆหลายคนน่าสนใจแล้วก็สนใจกันอยู่ก็คือเอ่อ ไทยลีกล็อกดาวน์ทัวร์นาเมนต์ นะ
อ๋อครับครับ
ตอนนี้ตอนนี้ไทยลีกล็อกดาวน์เนี่ยก็ เป็นไงฮะกระแสจาก สัปดาห์แรกดู background ผมซะก่อน
อ๋อพี่ตีขึ้น background เลยนะ
ก็
ก็
ครับ
เบื้องต้นต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสิบสองสโมสรนะพี่บีนะที่
ครับผม
อ่าเสียสละเวลามาจับจอย อ่าร่วมกับเพื่อนๆในลีกของตัวเองนะครับก็
ครับ
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะที่เราเริ่มอ่า ออกอากาศถ่ายทอดสดไปนะครับ
อืม
ผลตอบรับที่ผมเห็นทางหน้าเฟซของ
ครับ
Facebook ไทยลีกก็ ไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ห้าหมื่น คนนะ
อืม
ในแต่ละในแต่ละค่ำคืนครับ
ครับ แล้วก็มีการ ดูย้อนหลังเนาะพี่บีใช่ไหมฮะ ก็
ใช่ครับ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องที่ใครหลายคนทำให้หายคิดถึงฟุตบอลกันได้บ้างนะก็อันนี้ก็อย่างที่พี่นิกบอกก็ขอบคุณไปยังสโมสรที่เข้ามาร่วม enjoy กันนะครับในจุดนี้
อืม
ก็ได้เห็นฝีไม้ลายมือนะของหลายๆคนนะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็ยังมีอีก เอ่อ น่าจะยังเหลืออีกสองคนที่เรายังไม่ได้เห็นฝีมือกันก็คือคุณอานนท์อมรเลิศศักดิ์ นะครับ
ใช่ครับเพราะว่ามัน็มัน
แล้วก พานุวัฒน์จินตะ
ครับมันมันวนวนกันไม่ครบพี่ตีเพราะว่ามันมันกลุ่มละสามทีมนะครับทีมหนึ่งเราก็จัดแข่งแข่งอ่าวันวันละคู่แต่พอพอมันวนแบบสามทีมมันก็จะมีหนึ่งทีมได้พักในขณะที่
อ่า อืม
อีกอีกสองทีมได้แข่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ศุกร์เอ่อวันเสาร์เนี้ยเราเราปรับโปรแกรมนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ปกติเราจะเตะแต่เราเปลี่ยนใหม่มาเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับซึ่งโปรแกรมก็ได้ออกทางหน้า
อืม
Facebook ไทยลีกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมไล่เรียงโปรแกรมเลยนะครับพี่ตี
ครับ ได้ครับ
ครับวันวันเสาร์ที่สองพฤษภาคมนะครับเดือนใหม่นะฮะก็ True Bangkok United นะครับพบกับชลบุรี เอฟ ซี สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
อืม
เป็นยังไงครับพี่บี
อันนี้เป็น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 กลุ่มดีนะครับ ที่จะได้เตะก่อน
ใช่เป็นกลุ่มดี
คู่นี้พี่พี่บีลองวิเคราะห์สิว่าเป็นไงฮะ
ครับ อ่า ทู ทูนี้ใครใครมาแข่งนะครับ
อานนท์อานนท์
ทู
อานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับ
อ๋ออานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับ อืม
ครับผม
พบกับฉลามยิมนะครับ ยิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจริงๆก็เป็นเป็นอย่างที่เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นกรุ๊ปออฟเกรียนเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ครับ
เป็นเป็นเป็นกลุ่มวัยรุ่น ยู ยี่สิบสามนะ กลุ่มนี้
ครับ
อืม
นะครับ ก็น่าสนใจทั้งคู่ก็เข้าใจว่าฝีไม้ลายมือของเด็กเด็กช้างศึก ยู ยี่สิบสามเนี่ยค่อนข้างที่จะร้ายกาจพอสมควร
อืม
เจ้ายิม
อืมครับ
ครับ
เอ่อเจ้าอานนท์เจ้านนท์เนี่ยก็ได้ข่าวว่าเป็นมือดีของ True Bangkok
อืม
นะฮะส่วนเจ้ายิมนี่ก็เทรนมาอย่างดีนะครับ กับทีม e-sport ของชลบุรีเขาโอ้คู่
ครับ
ครับ
นี้
ครับ
พี่บีคิดว่าไงครับ ไหวไหมครับ
อืมก็ถือว่าสูสีนะครับระหว่างอานนท์กับวรชิตนะครับซึ่งเขาก็น่าน่าจะทันกันอยู่นะครับเพราะว่า
<laughs> อืม
อาจจะเคยเล่นเกมฟุตบอลด้วยกันมาอะไร
อืม
อ่า
ประมาณนี้นะครับ
รู้ใจใน
อ่า
อืม
สนามแล้วก็นอกสนาม
ผม
ใช่รู้ใช่รู้ใจทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามนะครับซึ่งผมก็ได้ยินว่าสไตล์การเล่นของอานนท์เนี่ยก็พลิ้วไหวนะครับคล้ายๆกับสไตล์การเล่นตัวจริงนะครับ
ใช่เดี๋ยวผมเสริม อืม
อ่า
<laughs>
ยิมก็ถือว่าไม่ไม่เป็นสองรองใครเช่นกันนะครับใน
ไม่ธรรมดา
เรื่องของอ่าในเรื่องของเกมนะครับ
เดี๋ยวเสริมเรื่องสถานการณ์ให้ให้ให้พี่บีได้วิเคราะห์หนักขึ้นหน่อยก็คือกลุ่ม
ก็อาจจะเสมอ ครับผม ครับผม
กลุ่มนี้ฮะกลุ่มของอานนท์กับคุณยิมเนี่ยแข่งไป
ครับ
อืม
ครับ
แล้วหนึ่งนัดนะพี่ตีโป
อืม
อืม
ลิสเทโรกับชลบุรีซึ่งฉลามยิมเนี่ยชนะไปนะครับ
ครับ
อืม
ชนะสุดหล่อของอ่าตำรวจไปนะครับ
ครับมิกกี้ปฐมพลนะครับ
อืม
อ่าใช่ครับชนะสุดหล่อไปซึ่ง
แฟนคลับเขาเยอะนะ
แฟนเพจเราเนี่ยอ่าแฟนแฟนเพจแฟนคลับเนี่ยไม่ได้ดูเกมเลยนะดูแต่หน้าจอเล็กๆด้านข้างนะฮะ
ครับผม
ครับ
ซึ่งทำให้สถานการณ์ในกลุ่มนี้นะฮะ
ครับ
ทูแบงคอกเนี่ยยังไม่ได้แข่งซึ่งจะแข่งกับอ่าชลบุรีเนี่ยต้อง
ครับ
อืม
ชนะนะหรือเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อที่จะ
อืม
อืม
ไปลุ้นอีกนัดหนึ่งนะครับที่จะเจอกับปฐมพงษ์ในนัดสุดท้ายนะครับส่วน
อืม ครับ
อืม
ชลบุรีเนี่ยค่อนข้างลอยตัวนัดนี้
อืม
ครับ
เจอกับอานนท์อมรเลิศศักดิ์เนี่ย
ครับ
ก็เสมอได้นะครับแพ้ไม่เสียหายอะไรอ่ะเชิญครับพี่บี
อืม ครับผมก็มองว่าน่าน่าจะเสมอกันด้วยสถานการณ์ของชลบุรีที่มีสามแต้มตุนไว้แล้วนะครับผม
อืม อืม
เล่นสบายพูดง่ายๆนะนะ
ใช่เล่นสบายมากกว่านะครับแล้วก็อานนท์เองก็อ่าฝีมือในการจับจอยก็ไม่ได้ขี้เหร่ด้วยก็น่าจะเสมอกันไปนะครับก็
อ่า
ครับ
อืม
ไม่แน่ก็อาจจะจูงมือกันเข้ารอบนะครับ
อืมก็ตามรุ่นตามเชียร์
น่าจะเป็นเกมที่ น่าจะเป็นเกมที่โปลิศเทโรก็เครียดเหมือนกันก็ต้องดูเกมนี้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับว่าจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
นะฮะ
อ่าถัดมาคู่สองทุ่มนะฮะคู่สองทุ่ม
อ่าคู่สองทุ่มคู่สองทุ่ม
อ่าเป็นคู่บุรีรัมย์
ย้อนกลับไปที่กลุ่ม C อ่า
อ่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี กลุ่มนี้นะครับแข่งไปแล้วคือบุรีรัมย์เนี่ย
ครับ
แข่งกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเป็นศึกบิ๊กแมตช์นะครับ
ครับ
ซึ่งเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายของบุรีรัมย์ในรอบแบ่งกลุ่มครับ
อืม
อืม
เป็นเป็นจริงๆต้องบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยแข่งกับสิงห์เชียงรายเนี่ยเป็นทุบสถิตินะครับคนดูมากที่สุดของของทัวร์นาเมนต์นี้ไปแล้วนะครับก็เอ่อ
อืม
เข้าถึงกว่า หนึ่งแสน คนนะก็เข้าไปเช็คมานะครับแล้วก็ดูเรียลไทม์ออนไลน์เนี่ยประมาณ
อืม
ห้าหมื่น นะครับก็มีกำลังใจเยอะนะครับสองทีมยักษ์ใหญ่วันนี้บุรีรัมย์
อืม
ครับ
จะได้ลงเล่นนัดที่สองพบกับ ทางพานุวัฒน์จินตะ
พีจี
อีทีไป
ของพีจีประจวบ
อ่า
ครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
บุรีรัมย์นี่ก็สัสรัต
คู่นี้ก็
นะครับ
คู่นี้ก็วัยรุ่นเจอเก๋าใช่ไหมครับพี่บี
ครับ ใช่ครับ
อ่าวิเคราะห์หน่อยครับ
ซึ่งพลวัฒน์จินตะ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพีทีประจวบนะครับพีทีประจวบนี่ก็
เป็น
มีระบบการ คัดเลือกนักเตะนะครับแบบจริงจังมากเลยแหละครับ
อืม
ก็คือเอ่อเอานักบอลแต่ละคนมามาเล่นกันเองก่อนที่จะส่งมาเป็นตัวแทนของเราในครั้งนี้นะครับซึ่งอนุวัฒน์จินตะเองเนี่ยก็เอาชนะขวัญชัยสุขล้อมมานะครับในการตัด
อืม
อืม
ตัว รอบสโมสรนะครับนี่ก็มาเจอกับ
อืม
ศศลักษณ์ไหประโคนนะครับซึ่งศศลักษณ์ไหประโคนเนี่ยก็ถือว่า อ่าเป็นเกมเมอร์นะครับคนเก่งประจำสโมสรเลยทีเดียวนะครับซึ่งคุณชัยชนกชิดชอบ
อืม
นะครับก็
หมายมั่นปั้นมือ
อ่า ใช่ไม่ปั้นมือมานะครับว่าจะส่งมา จะส่งมาคว้าแชมป์รายการนี้นะครับซึ่งผมก็มองนะครับว่า
อืม
อ่า ด้วยด้วยฝีไม้ลายมือนะครับของเจ้าพีนะครับซึ่งเก่งกาจอยู่แล้วก็ก็น่าจะเอาชนะไปได้ครับผม
อืม โอเคอ่ะก็พอหอมปากหอมคอสำหรับคู่วันอาทิตย์ครับพี่นิกมีใครเจอกับใครครับหลายคนอาจจะไม่ได้ติดตาม
คู่ อ๋อคู่วันอาทิตย์จะกลับมาที่กลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับซึ่ง
ครับ
เชื่อว่าเป็นนัดที่สามและนัดชี้ชะตานะครับจะรู้ว่าใครตกชั้นเอ่อโทษทีจะรู้ว่าใครตกรอบแล้วก็ได้ผ่านเข้าไปรอบแปดทีมนะครับ
ครับ
ครับ
ทุ่ม
ครับ
ครึ่งครับ สิบเก้านาฬิกาของวันอาทิตย์เนี่ย สุโขทัย เอฟ ซี จะพบกับราชบุรีมิตรผลครับ
อืม
ซึ่งนัด ผลการแข่งขันของอ่ากลุ่มกลุ่ม B นะฮะก็แข่งไปแล้ว
ครับ
จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งนัดนะครับก็คือราชบุรีพบกับ บี จี อ่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ครับ อ่าก็สุโขทัยนะครับนิวกิติไกรนะครับ
อืม
อืมใช่ครับ
อ่าดีอดีตทีมชาติชุดเยาวชนมาเจอกับจักรพันธ์พรใสนะครับจักรพันธ์พรใสก็ถือว่า
ครับ
เป็นนักฟุตบอลอีกคนหนึ่งนะครับที่ที่ที่เล่นเกมนะครับเป็นงานอดิเรก
อืม
นะครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าน่าจะเอาชนะนะครับ กิติไกรของสุโขทัย เอฟ ซี ไปได้นะครับผม
อืม
อืมครับ
แล้วก็อีกคู่หนึ่ง
ช่วง วัน วันที่อ่า คุณคุณนิวเนี่ยเล่น เล่นกับ บี จี ปทุมเนี่ย
อ่า
สนุกนะ สนุกมากนะครับก็ก่อนที่จะ
อืม
อ่าชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ทำให้ตอนนี้นะครับสุโขทัยเนี่ย
อืม
นำเป็นอันดับหนึ่งนะครับชนะหนึ่งนัด อ่ามีสามคะแนนแล้วก็ประตูบวกหนึ่งนะครับแล้วก็
ครับ
ครับ
ทางราชบุรีตามมาอันดับสองนะครับเสมอไปหนึ่งนะครับ ซึ่งนัดเนี้ยต้องชนะแหละเพื่อที่จะ การันตีการเข้ารอบหรือเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย
อืม
บี จี ปทุมเนี่ยอยู่ อยู่อันดับที่สามแล้วก็แข่งครบแล้วนะครับพี่ตีพี่บี
ครับ
อ่าฮะ
เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับมีประตูลบหนึ่งเพราะฉะนั้น
อ่า
บี จี เนี่ยถ้าจะเข้ารอบ ต้องเอาใจช่วยคุณนิวแหละ
อ่า
ให้ยิง
ครับ
อืม
ทางราชบุรีเยอะๆนะครับ
อ่า
อ่า
ง
กลายเป็น
ผม่
ายง่าย
ว่า
ก็มองว่าบอลนิวก็
ครับสำหรับราชบุรี
สุโขทัย
ไม่หมู
กลายเป็นว่าสุโขทัยตอนนี้เป็นเงื่อนไขสำหรับ
อืม
บี จี ปทุมเช่นเดียวกัน คือ
ใช่ครับ
อืม
ดูดูจากทุกกูทุกทุกกลุ่มทุกเกมทุกแมตช์อ่า แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเนี่ย คือหลังจากที่ออกอากาศมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี
ครับผม
คือผมว่าหลายๆคนก็อาจจะเอ่อคลายเหงากันไปได้ในระดับหนึ่ง
อืม ใช่ครับ
รู้สึกว่าพี่นิกจะมีข่าวคราวสำหรับรอบน็อกเอาท์ด้วย
อ่าเลือก
ใช่ไหมฮะ ได้ข่าวว่ามีแย้มมาว่ารอบน็อกเอาท์เนี่ยเราจะมีเสียงอันคุ้นเคย
อ่า
กลับมาใช่ไหมครับพี่นิก
อืม ใช่ครับเดี๋ยวแต่ก่อนจะไปจากนั้นผมลืมคู่สองทุ่มนะครับในกลุ่ม
อ่ะ
อืม
A
คุณสองทุ่ม
ครับ
นครราชสีมามาด้า เอฟ ซี เจอกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับสถานการณ์ของกลุ่มนี้นะครับ
อืม
สมุทรปราการซิตี้แข่งครบแล้วสองนัดนะครับชนะสองนำเป็นจ่าฝูงหกคะแนนเข้ารอบเรียบร้อยแล้วนะฮะอันดับสองเป็นสุพรรณบุรี เอฟ ซี แพ้หนึ่งนะครับมีประตูลบอยู่หนึ่งนะครับแล้วก็ อันดับสามโคราชแพ้หนึ่งแต่มีประตูลบสองนะครับเพราะว่าไปแพ้ ทางสมุทรปราการมาเยอะ กว่านะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นะฮะ ใครทำดีทำได้ก็เข้ารอบนะครับ
อืม ครับก็เป็น
ครับ มาถึง รอบรอบแปดทีมนะที่พี่ตี
อ่า
แจ้งมานะครับก็ ถ้าเกิดท่านผู้ฟังนะครับได้ รับชมล็อกดาวน์ซีซั่นแรกของเรานะครับเราก็จะมี การเอา เอ ไอ มาเล่นนะครับแต่เรามีการเสริมและเพิ่มบรรยากาศด้วยการนำนักพากย์ กีฬาอาชีพนะครับฟุตบอลอาชีพนี่แหละที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับมา
อืม
ซึ่งในซีซั่นสองนี้ก็มีเหมือนกันนะครับโดยจะเริ่มที่รอบแปดทีมนะครับจะมีตั้งแต่
ครับ
อ่า คุณอรรถพงษ์ศรีมานะครับ
ครับ
ชื่อคุ้นหูคุ้นตาไหมครับ
อ่า หน้าหังหน้าหัง
อ่า ใช่ครับคุณมดอ่าสุรเดชมั่นวิมลนะครับ
ครับผม
อ่าคุณก้านรงค์มาโชคนะครับคุณวรปัตรอ่าอรุณภักดีนะครับ
อืม
ครับ
คุณทิติพงษ์อ่อนสวัยนะครับบิ๊กแชมป์ป่ะ อ่าทิติ
ใช่
อ่า
พงษ์อ่อนสวัยอ่าแล้วก็
ครับใช่ครับบิ๊กแชมป์ครับ
อ่าคุณยิ่งรักษณ์รักสุวรรณนะครับ
ครับผม
คุณณัฐวุฒิ
อืม
ข่อยแก้วนะครับ
อ่า
อ่าคุณ
ครับ
แล้วก็คุณโยธินอาลีการเลิศนะครับ
ครับ
เป็นพิธีกรในพิธีมอบถ้วยสำคัญของไทยลีกนะครับพี่โยธินของเราเสียงหล่อเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
อ่า
ครับผม
ก็
แปดคน
หลายหลายคนหลายคนที่ request มาก็อาจจะหายคิดถึงนะครับ รอบน็อกเอาท์นะ
อืม
เอาเป็นว่าเรามาเจอพี่ๆเขานะครับ
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณไว้ตรงนี้เลยนะครับ ดูว่าใครจะได้ภาคคู่ไหนนะ เดี๋ยวเรา
อ่า
รวมถึงขอขอขอบคุณทางอ่าคนอ่านักพากย์ของทีมงานขอบสนามด้วยนะฮะ
ก็มาติดตามกัน อ่า
ไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
อ่าพี่สุวิทย์นะครับอ่าใช่ครับ
บกเต่า อืมวิทย์เดวัน
สนุกนะเพราะว่าเขา
แล้วก็คุณบอล
สนุกสนุกสนุก
เขาเขาเคยพากย์อะไรมานะครับพี่บี
คุณบอล สนาม อ่าโตโยต้าอีลิกโปรครับผม
ครับ
อ๋อครับอืม
อ่าเป็นทีมงานเดียวกับที่ภาคโตโยต้าอีลิกโปรนะครับ
อืม
โอ้ ไหลลื่นเลยทีเดียวไม่ไม่แปลก
ไหลลื่นแล้ว
ใช่
ใจแล้วครับ
เขาก็จะเขาจะรู้เรื่องของการเสริมค่าพลังอะไรที่เป็นของเกม
อืม
เพส สองพันยี่สิบ ด้วย
ครับผม
อ่า
ครับครับ
นะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือข่าวข่าวที่นำมาฝากกันก็ หลังจากสัปดาห์นี้ก็ยังยังสัปดาห์หน้าก็จะเป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มใช่ไหมครับพี่นิก
อ่าใช่ครับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม
เป็นนัดสุดท้าย แล้วเราก็จะได้รู้กันแล้วล่ะว่าโฉมหน้าค่าตาของแปดทีมสุดท้ายนะครับ
ของกลุ่มซี บี
ในรายการนี้จะเหลือใครบ้างนะครับ
อืม
ก็เอาใจช่วยทุกทีมทุกสโมสรนะ
ครับ
ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะก็ติดตามกันได้นะครับ วันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้นะครับ คู่แรกอ่า สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับ อ่า วันนี้ก็ ประมาณนี้นำเอาข้อมูลมาฝากกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มีข่าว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 เพิ่มเติมยังไงนะครับ ก็ติดตามทางไทยลีก แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะกำลังที่จะ คือคือทุกๆโปรแกรมทุกๆความเคลื่อนไหวเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะเข้มเข้มงวดขึ้นมาแล้วเราเราเริ่มจะเห็นภาพชัดเจนแล้ว ใช่ไหมฮะพี่บี
ครับ ใช่ครับก็อย่างตลาดนักเตะเนี่ยก็เป็น อ่าเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับก็ ว่าเคาะกันมาแล้วนะครับฟีฟ่าเปิดเพิ่มได้อีกสองช่วงนะครับ
อืม อืม
ซึ่งก็คือยี่สิบห้าสิงหานะครับถึงเจ็ดกันยาแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือยี่สิบแปดธันวานะครับไปจนถึงสิบมกราปีหน้านะครับ
อืม อืม
อืมซึ่งแต่ละช่วงเนี่ยก็อ่า
อืม
ก็ก็ถือว่ามีระยะเวลานะครับ ทั้งสิ้นช่วงละสองสัปดาห์นะครับ
ครับ อืม
ซึ่ง ก็ต้องขอเรียนแจ้งให้ทราบว่านะครับว่าทำไม เอ่อถึงเปิดช่วงละสองสัปดาห์นะครับก็คือ
อืม
อ่า ฟีฟ่าเนี่ยเขาให้โอกาสนะครับในแต่ละชาติสมาชิกเนี่ยเปิดตลาดนักเตะนะครับทั้งหมดสิบหกสัปดาห์นะครับในหนึ่งฤดูกาลนะครับ อ่ารวมสิบหกสัปดาห์เราใช้ไปแล้วสิบสองสัปดาห์นะครับในการซื้อขายช่วง
อืม
อ่าก่อนก่อนเปิดซีซั่นนะครับ
ครับ
อ่า ซึ่ง อ่าก็ทำให้เหลืออีกสี่สัปดาห์นะครับเราก็เลยต้องแบ่งเป็นอย่างละสองนะครับสำหรับอีกสองรอบนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
เราต้องเริ่มแข่งอีกทีในเดือนกันยายนแล้วก็ จะเป็นครั้ง ครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะครับที่มีการเตะแบบค่อมปีนะครับ
อืม
ก็ อ่า ซึ่งเขาก็ยังระบุไว้นะครับว่าถึงแม้ว่าจะย้ายได้สามทีมนะครับ แต่ก็ยังยึดกฎเดิมนะครับก็คือจะยังคงเล่นได้สองสโมสรในหนึ่งฤดูกาลนั่นหมายความว่าคุณสามารถย้ายได้สามครั้งแต่
อืม
ก็ต้องแน่ใจว่า อ่า ตัวเองเนี่ย จะไม่ ครั้งก่อนๆหน้าเนี่ยจะต้องไม่ได้ลงสนามให้กับ ตัวสังกัดนะครับก็คือซ้อมซ้อมได้นะครับอันนี้เขาไม่คิดแต่ถ้าเกิดพอลงสนาม
อืม
ปุ๊บก็ถือว่านับหนึ่งนะครับก็
อืม
แสดงว่าเราเราลงเล่นไปแล้วให้กับหนึ่งสโมสรดังนั้นเราก็จะเหลืออีกหนึ่งสโมสรเท่านั้นนะครับที่จะสามารถย้ายได้นะครับ
อืม
อืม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 น่า
อืม
เออเอออันนี้อันนี้
สนใจน่าสนใจครับ
อันนี้อันนี้ดูดูซับซ้อนนะพี่ก็คือ
ครับผม ใช่
โอนย้ายเนี่ยโอนย้ายก็คือขึ้นทะเบียนเนาะ ขึ้นทะเบียนได้ได้สามครั้ง
ใช่ใช่แต่ขึ้นทะเบียน ใช่ครับ
แต่สามครั้งเนี้ยสามารถลงสนามก็คือไปเหยียบพื้นสนามอ่ะเป็นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองเปลี่ยนตัวไปได้เนี่ยแค่สองสโมสรนะ
อืม อืม
อ่า
ใช่
อืม
โอ้อันนี้ซับซ้อนอืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่า ซับซ้อนถ้าเกิดวินโดว์แรกคุณไม่ได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดเก่าเลย
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่า
อ่ะวินโดว์แรกเนี่ย ห้านัดเนี่ยไม่ได้ลงเลย
อืม
อ่าไม่ได้ลงเลย แสดงว่าคุณก็
ครับ
ยังมีโอกาสย้ายอีกสองครั้ง นะครับเนื่องจาก
ย้ายไปลงอีกสองครั้ง
อ่า
อ่า
อ่าใช่
อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว
โอเค
อืมแต่ถ้าสี่นัดที่ผ่านมาคุณได้ลงไปแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองนาทีที่เก้าสิบ นะครับปุ๊บก็ถือว่านับหนึ่งไปแล้วคุณก็มีโอกาสย้ายอืม
นับหนึ่ง
คุณก็มีโอกาสย้ายได้อีกครั้งเดียวนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าย้ายครั้งที่สองคุณไม่ได้ลงสนามก็ถือว่าโอเคยังสามารถ นับอีกรอบได้แต่ถ้าเปิดตลาดรอบสอง แล้วคุณก็ลงเล่น ไปกับสโมสรที่สองไปแล้ว ดังนั้นคุณจะไม่ได้ลงเล่นอีกถ้าเกิดคุณย้ายไปยังสโมสรที่สามนะครับผม
อืม
อืม
อืม โอเคครับ
นั่นแหละ
ก็จริงๆจริงๆตรงนี้รายละเอียดก็มีให้ได้ติดตามในเพจของไทยลีกแล้วก็เว็บไซต์นะ ก็ได้ลงข่าวไปก็สามารถที่จะไป
ครับผม
เอ่อ ไปดูหรือว่า เอ่อ ดูรายละเอียดหรือว่าสอบถามกันได้นะ ถ้ามีข้อสงสัยยังไงนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ใหม่พอสมควรสำหรับอ่า
ใช่ครับ
ไทยลีกเราแล้วก็ฟุตบอลไทยเราน่า น่าจะเป็นเรื่อง น่าจะเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะแต่ก็
ใช่ครั้งแรกของโลกเลยนะครับสามวินโดว์ครับผม
ใช่ครับ แต่ก็อ่ะผมว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนทุกฝ่ายเนี่ยกำลังทำให้มันกลับมาแล้วล่ะนะ รออดใจหน่อย
อืม
เข้าใจว่ามาช้าแต่มาแน่ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ปลายปีผมคิดว่าน่าจะมีฟุตบอลให้ดูกันสนุกสนานข้ามปีกันไปเลยนะครับ
อืม
ก็ช่วงนี้ก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันก่อนนะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่บีกับพี่นิกด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
ที่มาร่วมให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลนะครับ
ครับผม
ใน Thai League Office Podcast สัปดาห์นี้นะครับก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้ามีอะไรอัปเดตหรือเพิ่มเติมเราก็จะมาพูดคุยกันใหม่นะครับ
ครับ อืม
วันนี้ขอบคุณโคนามินะครับ
ครับผม
เพจ สองพันยี่สิบ นะครับ
ครับ
โตโยต้านะครับ เครื่องดื่มตราช้างนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ธนาคารออมสินนะครับ โค้ก แกรนด์สปอร์ต ทรูวิชั่น แล้วก็ วอริกซ์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเรากันใหม่นะครับ วันนี้น้องเจดไม่มาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ
ครับผม
อ่า ระบบอินเทอร์เน็ตนิดหน่อย แต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของฟุตบอลเอ่อภูมิภาคนะ
ครับ
ว่าจะเป็นยังไงความชัดเจนเป็นยังไงนะครับก็ขอบคุณพี่นิกพี่บีอีกครั้งนะครับสำหรับ
ครับ ครับผม
Thai League Office Podcast ในรูป เอ่อ รูปแบบ Zoom นะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ